สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาปลูกเศรษฐีเรือนในนะคะ พอดีบ้านเรามีแต่เศรษฐีเรือนนอกค่ะ ก็เลยอยากได้เศรษฐีเรือนในบ้าง ก่อนอื่นจะพามาดูความแตกต่างระหว่างเศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนในก่อนนะคะ อันนี้คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนเรือนนอกหรือเรือนในให้ดูที่ขอบเส้นสีขาวนะคะ ถ้าสีขาวอยู่ขอบนอกสีเขียวอยู่ตรงกลางก็คือเศรษฐีเรือนนอกค่ะ แต่ที่เราซื้อมาเส้นสีขาวจะอยู่ข้างในค่ะ เป็นขอบสีเขียวนะคะ ที่เราซื้อมาก็จะเป็นเศรษฐีเรือนในค่ะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกที่เราปลูกเอาไว้แล้วนะคะ ซื้อมาแค่กระถางเดียวค่ะ ตอนนี้กระจายเต็มแล้วค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ ทีนี้เราก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ เมื่อวานนี้มาถึงเมื่อวานนะคะ เขารู้สึกว่าจะเหี่ยวเหี่ยวเฉาๆหน่อยนะคะ เราก็เลยแช่น้ำทิ้งไว้คืนนึงนะคะ เขาก็เด้งขึ้นมานิดนึงค่ะ สดขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเรามาปลูกกันค่ะ น้ำที่เราแช่นี่ เราเอา เอ่อ เครื่องดื่มชูกำลังหยดลงไปสักประมาณสองหยดนะคะ หยดสองหยด แล้วก็เอาแช่พักไว้ให้เขาฟื้น ให้เขาเด้งขึ้นมา แล้วเราค่อยเอามาปลูกลงดินนะคะ ทีนี้ดินที่เราจะใช้ เราจะใช้ดินถุงนะคะ ผสมกับใบไม้ เพราะว่าต้นเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอก เขาจะชอบดินที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีหน่อยนะคะ เขาชอบแสงแดดแบบรำไร ชอบความชื้น แต่ก็อย่าแฉะมากนะคะ แล้วก็ไม่ชอบแดดแรงค่ะ ถ้าแดดแรงๆใบเขาก็จะไหม้นะคะ อันนี้เราจะเอาใบก้ามปูแห้งนะคะ ที่หมักมันยังไม่ทันเป็นนะคะ แต่ก็ใช้ได้ เพราะว่าเคยใช้แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้เราเอาน้ำใส่ เราเอาใบก้ามปูมาแล้วเราก็เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็ยำยำยำ แล้วก็หมกถุงเอาไว้ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ อันเนี้ย เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ ใช้ดินถุงแล้วก็ผสมใบไม้ลงไปด้วย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในดินถุงเขาก็จะมีส่วนผสมของปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะคะ มีขุยมะพร้าว มีแกลบ แล้วก็มีปุ๋ยคอก เราเติมแค่ใบไม้ลงไปให้ดินมันโปร่งขึ้นค่ะ ให้เขามีอินทรีย์วัตถุ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ แล้วปุ๋ยคอกเราก็หมดแล้วด้วย เราก็ใช้เป็นใบไม้แทน ใบไม้ถ้าหมักสักหน่อยก็จะดีนะคะ อันนี้หมักแต่ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มี เราก็ใช้ไปค่ะ เราก็จะรองด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ เราก็เอาดินใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะปลูกสักสองกอในกระถางเดียวแล้วกันนะคะสามกอก็น่าจะได้ค่ะ ต้นเขาค่อนข้างจะเล็กนะคะ กระถางใหญ่หน่อย อันนี้เราใช้กระถางแปดนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเรารอให้กอมันใหญ่กว่านี้อีกหน่อย แล้วเราก็ค่อยเอามาขยายเพิ่มอีกค่ะ แล้วเราก็เอากาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไป รักษาความชื้นให้เขาหน่อยค่ะ เขาชอบชื้น พอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในที่แสงรำไรนะคะ อย่าเพิ่งออกแดดจัด เขาเกิดง่ายค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตายนะคะ เขาไม่ตายง่ายค่ะ ปกติแล้ว เขาขยายพันธุ์โดยการ แยกหน่อนะคะ หรือไม่ก็แยกไหล เขาเรียกว่าสโตลอนนะคะ เขาจะมีพอเวลาต้นเขาใหญ่ เขาจะมี ไหลออกมา เป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะมีไหลออกมา เป็นกออย่างนี้นะคะ แล้วเวลาแยกเราก็ตัดเนี่ยค่ะ ไหลเขา เอาไปปลูกก็ได้นะคะ บางทีเขาก็แตกกอออกจากอันเนี้ยเป็นพุ่มๆก็มีค่ะ อันนี้จริงๆมันก็แยกได้หลายต้นนะคะ แต่ว่าแยกแล้วเขาจะเป็นต้นเล็กๆ เรายังไม่มีกระถางเล็กอะค่ะ กระถางเล็กไม่พอ เราก็จะแยกแล้วก็ใส่กระถางนี้ไว้ก่อนค่ะ เนี่ยเราสามารถ ดึง อย่างนี้ได้เลยนะคะ อย่างนี้ก็ได้ต้นหนึ่งค่ะ ถ้าเอาลงกระถางเล็กเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆใหญ่ค่ะ แต่อันนี้กระถางเล็กเราไม่มี เราก็ปลูกอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวเขาก็ใหญ่ค่ะ นี่ได้หลายต้นเลยค่ะ ถ้าเรากลัวเขาช้ำเราก็เอามีดตัดได้นะคะ แต่อันนี้ดูแล้วมันดึงง่าย เราก็ดึงเอาเลย แล้วเราก็เอาปิดไว้อย่างนี้ รักษาความชื้นให้หน่อย อ่า หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาไปรดน้ำนะคะ หลังจากเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตั้งเอาไว้ในบริเวณที่ร่มก่อนนะคะ หรือที่มีแดดรำไร อย่าเพิ่งเอาออกโดนแดดมากนะคะ เพราะว่าเขายังอ่อนแออยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการปลูกขยายพันธุ์ต้นเศรษฐีเรือนในเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ